พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันที่ ยี่สิบหก ของเดือนกรกฎาคมทุกปีนั้น พระศาสนาจักรของเราภูมิใจที่จะเสนอเรื่องราว ของนักบุญโยอากิมและอันนาให้สัตบุรุษได้รำพึง อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทราบว่าแผนการของพระบิดาเจ้านั้นแยบยลแนบเนียนและไม่มีใครเข้าใจได้ ไม่มีใครเขียนอะไรเป็น หนังสือที่ จะอ้างอิงได้ แต่เราก็ทราบว่านักบุญโยอากิมและอันนานั้น ก็เป็นบิดามารดาของพระแม่มารีอา ในวันที่พระแม่มารีอาจุติ มาอยู่ในครรภ์ของนาง นางบุญอันนานั้น พระเป็นเจ้าได้ให้พระแม่ได้ปฏิสนธิไร้บาปกำเนิดไร้มลทิน และพระแม่ก็ได้ยืนยันมาหลายครั้งในเวลาที่ประจักษ์ จะเป็นที่ รูเดบักที่ประเทศฝรั่งเศส หรือว่าจะเป็นที่ลูร์ดหรือจะเป็นที่ฟาติมาก็ตาม ครับ พระเป็นเจ้าได้ทำสิ่งที่พวกเราไม่คาดคอย และทุกอย่างนั้นพระองค์เป็นผู้ที่คุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด วันนี้จากหนังสือบุตรศิรานั้นเราก็เห็นว่า มีการบรรยายว่าแต่บรรพบุรุษของเขาเป็นผู้มีจิตเมตตาคุณงามความดีของเขาไม่มีวันถูกลืม อันนี้กำลังจะอ้างอิง เพื่อจะได้ มา บอกว่าคุณภาพของนักบุญโยอากิมและอานานะครับ มรดกมีค่ายังคงอยู่กับเชื้อสายของเขา คืออยู่กับลูกหลาน เชื้อสายของเขาซื่อสัตย์ต่อพระสัญญา เชื้อสายของเขาจะดำรงอยู่ตลอดไป ความรุ่งเรืองจะไม่ถูกลบล้างเลย อันนี้ก็เป็นการ บรรยายถึง ชีวิตของท่านทั้งสอง ก็เป็นอย่างนั้น นะครับ ในพระวรสารพระเยซูเจ้าบอกศิษย์ว่า เป็นบุญของ คนที่เห็นพันธสัญญาของพระเจ้าสำเร็จไปในสมัยของเขา สิ่งนี้ประกาศก และอีก คนจำนวนมากเลยทีเดียวที่ปรารถนาจะเห็น แต่ก็ไม่ได้เห็น นั่นคือได้เห็นพระเยซูเจ้า มันเกิดจากพระแม่มารียา เราพอจะคาดเดาได้ว่า นักบุญโยอากิมและอันนามีความสุขมากสักเพียงใด ที่พระเจ้าได้เลือกลูกสาวของท่าน ให้มีส่วนในแผนการไถ่บาปมนุษยชาติ ตามที่เล่าสู่กันฟังนั้นก็บอกว่าท่านทั้งสองนั้นก็เป็นหมันแล้วก็ชราแล้ว แต่วันหนึ่ง พระเป็นเจ้าก็มาทาบทามผ่านทางเทวดา เพื่อให้ท่านทั้งสองนั้นได้ยอมรับ เด็กหญิงคนหนึ่งที่ต่อมาก็จะกลายเป็นพระมารดาของพระเยซูเจ้าเนี่ย เราจึงเข้าใจว่าสิ่งที่พระองค์ทำนั้น มันเกินความสามารถของมนุษย์และเกินที่เราจะคิดถึงได้ เราเห็นการฉลองนักบุญ อันนา จะมากกว่าโยอากิม แล้วก็ ในหลายประเทศก็ยังถือว่านักบุญอันนาเนี่ยเป็นนักบุญที่ เป็นอุปถัมภ์ของท้องถิ่นของเขา อย่างเช่นในฝรั่งเศส แล้วคุณพ่อฝรั่งเศสหลายองค์ที่มาถึงเมืองไทย ก็มักจะตั้งวัดต่างๆ หลายวัดนี่ให้เป็นวัดนักบุญอันนา ที่ที่มิสั่งต่างๆก็มีนะครับ เกือบทุกมิสั่งเลยนะครับ ฉะนั้นเราจึงเห็นว่าโครงการของพระเป็นเจ้านั้น ได้ทำให้ พวกเราได้ บุคคลที่ พระองค์เลือกสรรไว้สำหรับ ให้พระบุตรของพระองค์มาเกิดในพระครรภ์แล้วก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะครับ ส่วนในพระวรสารนั้นพระเยซูเจ้าเล่าอุปมาเรื่องอาณาจักรสวรรค์ พระองค์ได้บอกว่า เปรียบได้ สองอย่างหนึ่งกับเมล็ดมัสตาร์ดซึ่งเล็กมาก แต่เมื่อมันโตขึ้นแล้วมันก็ใหญ่กว่าผักอื่นๆ จนนกทำรังบนกิ่งได้ และอาณาจักรสวรรค์ก็ยังเปรียบได้กับเชื้อแป้งที่เมื่อเคล้ากับแป้งแล้ว แป้งจะฟูขึ้น มันจะมี จะเห็นว่ามีจำนวนมากมายเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ ตลอด สองพัน ปีเราก็เป็น ผู้ที่เกิดมาทีหลังเนี่ยเราก็เห็นว่าพระศาสนาจักรของพระองค์นั้น พระอาณาจักรของพระองค์นั้นเติบโตจนมีสมาชิกมากขึ้นทั่วโลก ตอนนี้มีประมาณ สองร้อย ประเทศเนี่ย พระศาสนาจักรก็อยู่ใน สองร้อย ประเทศเลยนะครับ มีบรรดามิชชันนารีที่ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย อุทิศชีวิตตนตนเองเพื่อประกาศพระวรสาร และนี่ก็คือ การขยายพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า เพื่อให้พระศาสนาจักรเป็นมโนธรรมของสังคม เป็นที่พักพิงของมนุษยชาติ ในเรื่อง ต่างๆมากมาย เราเห็นพระศาสนาจักรของเราเป็นผู้ที่เริ่ม ในเรื่องวิชาการเกือบทุกแขนง ตั้งแต่วิตั้งแต่การศึกษา ตั้งแต่วิชาแพทย์ ตั้งแต่พวกทุกอย่างที่ พระศาสนาจักร ได้ทำนั้นก็เกิดผลออกมา ก็เพราะว่า เมื่อเริ่มต้นไปแล้วก็มีคนสานต่อ และต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้ เราจึงขอบคุณพระเป็นเจ้าสำหรับพระอาณาจักรของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ